สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่านครับ LastStand Type 10 นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานกันนะครับ มาดูการตั้งค่าตัวแปรกันก่อนนะครับ เริ่มจาก Slippage ก็คือค่าความคลาดเคลื่อนของออเดอร์นะครับผม Lot Size Commission ก็คือสำหรับบัญชีประเภท Spread Zero หรือบัญชีพิเศษแบบต่างๆนะครับล็อตตั้งต้นนะครับผม Enable Martingale ก็คือต้องการใช้ Martingale หรือเปล่า ถ้าใช้ก็เป็น true ไม่ใช้ก็เป็น false แต่ว่าผมจะทดสอบแบบ true ให้ดูก่อน Martingale Distance ก็คือระยะห่างขั้นต่ำนะครับผม แต่ว่า EA ของ LastStand เราจะไม่เปิดออเดอร์แก้ไขแค่ระยะห่างนะครับ เราจะใช้ Price Action กับเส้นค่าเฉลี่ยร่วมด้วย สำหรับฝั่ง Buy จะต้องเกิด Engulfing กลืนกินนะครับ 1 กลืน 1 2 กลืน 1 หรือ 3 กลืน 1 โดยที่ราคาปิดสุดท้ายจะต้องอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย ฝั่ง Sell เช่นกัน Engulfing ขาลงนะครับ 1 กลืน 1 2 กลืน 1 3 กลืน 1 โดยราคาปิดสุดท้ายจะต้องอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย Martingale Plus EA ของ LastStand จะไม่ใช้การ Martingale แบบคูณ เพราะผมว่ามันเสี่ยงเกินไป ก็จะใช้เป็นแบบบวกทีละ 0.01 ตัวอย่างเช่น ล็อตตั้งต้น 0.01 เมื่อแก้ไม้ก็จะเป็น 0.02 03 04 05 มันก็จะเสี่ยงน้อยกว่า 2 4 8 16 เป็นต้นไปนะครับ ก็จะถึกกว่า Enable Cut and Stop ณ จุดนี้จะใช้ในเวลาที่อ่อนล้าเต็มทีแล้วโดนลากไกลๆ แล้วคิดว่าถ้าจบการลากครั้งนี้แล้วอยากจะหยุด ก็ตั้งเป็น True พอออเดอร์มันตัดกำไรขาดทุนไปแล้วก็จะปิดตัวเองทันที แต่ว่าเราจะยังไม่ใช้นะครับ โอเค ส่วน Cut Loss อันนี้เป็นฟังก์ชันสำคัญมากๆสำหรับผู้ที่รันด้วยพอร์ตใหญ่ Cut Loss เป็นวิธีที่ดีที่สุด ที่จะรัน EA Martingale โดยไม่ล้างพอร์ตนะครับ มันก็คือการยอมตัดขาดทุนนั่นเอง เช่นเพื่อนๆมีพอร์ต 1,000 เหรียญ แล้วยอมรับความเสียหายได้ 10% ก็ตั้ง Cut Loss ที่ 100 เมื่อโดน Martingale ลากติดลบ 100 เหรียญ EA ก็จะตัดออเดอร์ทั้งหมด แล้วก็เริ่มใหม่ นั่นก็จะทำให้เพื่อนๆ ยังเหลือทุนอีกตั้ง 900 เหรียญสำหรับที่จะรันต่อ หรือว่าจะหยุดแล้วพักก็ได้ มันดีกว่าการทุ่มทั้งหมดลงไปในการ Martingale ครั้งเดียวนะครับ แต่ว่ากรณีนี้จะไม่ใช้เนื่องจากผมถนัดในการเล่นพอร์ตเล็ก และเพื่อนๆที่ใช้พอร์ตเล็ก เช่น พอร์ต 100 เหรียญ 50 เหรียญ หรือพอร์ต micro cent 10 เหรียญ 20 เหรียญ ที่สามารถ stop loss หรือ cut loss ด้วยพอร์ตได้ ก็ตั้งตรงนี้เป็น0ได้เลย Cut win เช่นเดียวกันกับ cut loss แต่เป็นการตัดฝั่งชนะนะครับผม ซึ่งจะไม่ได้ใช้ในส่วนนี้ ไม่แนะนำให้ใช้ในจุดนี้ มาดูต่อนะครับ Cut Size นี่แหละคือจุดที่ผมแนะนำให้ใช้ Buy Profit Cut ก็คือกำไรฝั่ง Buy ตัดทุกๆ 2 เหรียญ Sell Profit Cut นะครับกำไรฝั่ง Sell ตัดทุกๆ 2 เหรียญ Daily Goal Stop นี่เป็นหนึ่งในฟังก์ชันที่ผมนำเสนอไปในหน้าเพจแล้วเพื่อนๆชอบนะครับ เริ่มจากเงินฝากเงินทุนที่เริ่มต้นในการรันวันหนึ่ง สมมุติว่าเราเริ่มด้วยทุน 100 เหรียญในวันนี้ และเมื่อพอร์ตของเรามี Equity 110 เหรียญ ให้ EA หยุดการรันโดยอัตโนมัติ ก็ตั้ง 110 อย่าไปตั้งแค่ 10 เหรียญนะครับ ไม่ได้นะครับ ให้ตั้ง 110 เหรียญ ถ้าตั้งอันนี้ Go Stop เนี่ยต่ำกว่าเงินฝากสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอรันปุ๊บ EA จะเด้งออกเลยนะครับ เพราะมันเข้าใจว่าพอร์ตของเรานั้นใหญ่เกินแล้ว โอเค Fix Trend นะครับ Fix Trend จะตั้งค่าได้ตามนี้เลย One Way ก็คือ EA จะ Buy หรือ Sell ถ้า EA ถูก Order Buy แล้วมีสัญญาณ Sell เพิ่มเข้ามาจะไม่เปิด Sell นะครับ จะเปิดทิศทางเดียวจนกว่าจะจบฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็น Buy หรือ Sell ส่วน Two Way ก็จะเป็น Buy และ Sell ก็คือในขณะที่ EA ติด Order ฝั่ง Buy อยู่นั้น หากมีสัญญาณเทรดฝั่ง Sell มา EA ก็พร้อมที่จะเปิด Order ฝั่ง Sell ด้วย ผมจะชอบใช้แบบ Two Way มากกว่า เพราะในขณะที่เราอาจจะกำลังโดนทิศใดทิศหนึ่งลากมาติงเกลอยู่ เราก็ยังสามารถเก็บกำไรไปเรื่อยๆในอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ ส่วน Buy Only กับ Sell Only นี้จะสำหรับเพื่อนนักลงทุนที่สามารถวิเคราะห์ภาพรวมวิเคราะห์เทรนด์ใหญ่ด้วยตัวเองได้นะครับผม เช่นเพื่อนๆมั่นใจว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ทองขึ้นแน่นอน ก็ตั้งเป็น Buy Only แล้วก็ปล่อยยาวๆเลย EA ก็จะหาเพียงสัญญาณ Buy เท่านั้น จะไม่เปิด Sell เลย ซึ่งจะแม่นยำมาก เพียงแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้มีเวลาที่จะวิเคราะห์กราฟขนาดนั้นก็ใช้เป็น two way นะครับ MA Time Frame อันนี้คือ MA ที่จะใช้ร่วมกับ Price Action ตามภาพที่เห็นนี้นะครับ เส้นสีฟ้าๆคือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้ MA Period MA อันนี้ก็เลือกได้เช่นกัน แต่ว่าผมถนัดเป็นแบบนี้ Heikin Ashi Time Frame ตัวนี้เนี่ยคือ Heikin Ashi ที่จะควบคุมภาพรวมของเทรนด์ หรือสรุปก็คือเราจะใช้ Heikin Ashi ในการกำหนดเทรนด์ใหญ่ และหาจุดเข้าด้วย Parabolic SAR ตลอดจนเว้นระยะห่างระหว่าง Pending Order กับราคาด้วย Parabolic SAR เช่นกัน ซึ่งสามารถเลือกเป็นระยะห่างคงที่ได้นะครับ ตั้งตรงนี้เลยว่าจะเอาระยะห่างคงที่เท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะไม่ dynamic เท่าไหร่ กราฟแรงหรือกราฟเบาก็จะ 2,000 จุดนะ แต่ว่าผมจะแนะนำเป็น SAR Auto Dist ก็คือวางระยะห่างตามระยะห่างของ Parabolic SAR กับราคา จะทำให้ EA เรามี dynamic ที่ดี ถ้าตลาดไม่ค่อยผันผวน Parabolic SAR อยู่ใกล้กราฟ Pending Order ก็จะใกล้ ถ้าตลาดมีความผันผวนรุนแรง Pending Order ก็จะไกล แล้วเราก็จะปลอดภัยจากสัญญาณหลอก SAR Max Star Step ก็คือการตั้งค่า Parabolic SAR นะครับ ค่ามาตรฐานจะเป็น 0.02 กับ 0.2 แต่ว่าจากที่ผมทดสอบนะ ค่านั้นมันค่อนข้างจะเร็วไปนิดนึง ผมจะปรับเป็น 0.01 กับ 0.1 ดีกว่า มันจะวิ่งนุ่มกว่านะครับ โอเค เรามาดูทดสอบกันดีกว่า 0.01 to 3,000 2 210 โอเค มาเริ่มกันเลย EA เปิด Order by Stop นี่นะครับ แท่งก่อนหน้าเป็นไฮเกนาชิสีฟ้าขาขึ้น Time Frame ปัจจุบัน อันนี้คือ Time Frame ใหญ่ 30 นาที แท่งก่อนหน้าเป็นสีฟ้าขาขึ้น Time Frame ปัจจุบัน Time Frame 1 นาที ราคาอยู่เหนือ Parabolic SAR ระยะห่างพอๆกัน แล้วเปิด Buy Stop ระยะห่างตัวนี้เนี่ยจะเหลื่อมนิดนึงนะครับ จะไม่ได้ว่าเท่ากันเป๊ะ เนื่องจากว่าผมนำ spread หรือระยะห่างระหว่าง Buy และ Sell มาคำนวณด้วย อย่างเช่นอันเนี้ยเห็นไหมครับ เวลา backtest นะครับ มันขึ้นแค่เส้นเดียว แต่เวลาเรารันจริงๆเนี่ย เวลาที่มีการซื้อขายจริงๆ ราคามันจะเป็นราคา bid และราคา ask แบบนี้ เพราะงั้นเนี่ย ค่าตรงกลางที่มันหดเข้าหดออกตรงนี้ที่เรียกว่า spread เนี่ย ผมจะนำมาคำนวณร่วมกับระยะห่างด้วย ก็จะทำให้ตัวระยะห่างมันเหลื่อมกับระยะห่างกับ Parabolic SAR นิดนึงนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อเกิดสัญญาณกลับตัวลงมานะครับ ราคาอยู่ใต้ Parabolic SAR Order Buy Stop ถูกตัดทำให้เราไม่โดนสัญญาณหลอกเมื่อกี้นี้ และแท่งก่อนหน้าเป็นแท่งสีแดงแล้ว บน Time Frame ใหญ่ทำให้ได้สัญญาณ Sell Stop ออกมานะครับ ระยะห่างก็ประมาณนี้ มาดูกันว่าเราจะได้ออเดอร์นี้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับ ราคาตัดขึ้นไปเหนือ Parabolic SAR เบรก Parabolic SAR ขึ้นไป ออเดอร์ Sell Stop ก็จะถูกตัดหายไป เห็นไหมครับว่าถ้าเป็น EA ที่เปิดออเดอร์ทันทีเนี่ย ป่านนี้โดนไป 2 ไม้แล้วนะ แล้วขาดทุนไปแล้วด้วยนะครับผม พอมันเป็น pending order เนี่ย แล้วลบทันทีที่สัญญาณเปลี่ยน เราก็จะหลบเลี่ยงสัญญาณหลอกได้ดีมาก ออเดอร์นี้ถ้าโดนนะวิ่งยาวเลย เหตุผลที่ทำไมถึงไม่เปิด buy stop ล่ะ ในเมื่อราคาอยู่เหนือ Parabolic SAR เพราะว่าแท่งก่อนหน้าเป็นแท่งแดงบน Time Frame ใหญ่ EA ก็จะเปิดแต่ Sell Stop นะครับ เห็นไหมครับ Sell Stop มาแล้ว แท่งก่อนหน้าบน Time Frame ใหญ่ สีแดง ปัจจุบันนะครับ ราคาอยู่ต่ำกว่า Parabolic SAR ระยะห่างพอๆกันนะครับ เห็นความสวยงามของการวางไม้ไหม ถ้ามันลงมาหมายความว่าราคามีโอกาสมากที่จะเบรกแนวรับแนวต้านส่วนนี้ที่เป็น low ล่าสุด มัน pending order ที่ low ล่าสุดพอดีเลยนะครับ มาดูกันว่าได้หรือไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ไม่โดนหลอก มีการเปิด buy stop นะครับ นี่แท่งก่อนหน้าบน time frame ใหญ่เป็นสีฟ้าและเปิด buy stop ตรงนี้ ดูว่ารอบนี้เราได้ออเดอร์หรือเปล่า ยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับ แท่งก่อนหน้านี้เป็นสีฟ้า EA จะเปิดแต่ buy stop แล้วตลาดความผันผวนต่ำ แท่งเล็กแล้ววิ่งเบา Parabolic SAR จะใกล้กราฟ พอมันใกล้กราฟ pending order ก็จะใกล้ แล้วโอกาสโดนออเดอร์ก็จะสูงนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราตั้งค่า Fix Trend เป็น Two Way นั่นหมายความว่าในระหว่างที่ราคาติด Order Buy อยู่นั้น หากมีสัญญาณฝั่ง Sell แล้วกราฟพุ่งลงมาโดน ก็จะเปิด Sell ได้ด้วย นะเห็นไหมครับ ราคาตัดขึ้น SAR อยู่ใต้ราคาแล้ว เป็นขาขึ้นแล้ว Order Sell Stop เมื่อกี้ก็โดนตัดทิ้งไป แท่งก่อนหน้าบน Time Frame ใหญ่เป็นไฮเกนาชิสีฟ้าครับ ทำให้ราคาอยู่ใต้ Parabolic SAR ก็จริงแต่ไม่ได้เปิด Order Sell Stop เพิ่งจะมีการเปลี่ยนแท่งใหม่นะครับ แล้วแท่งก่อนหน้านี้เป็นสีแดงนั่นทำให้ pending order มันสั้นมากๆ แล้วมันก็โดน order เลย แต่แบบนี้จริงๆแล้วดี เพราะว่ามันเป็นการ hedging ราคาจะไม่กำไรขาดทุนมากไปกว่านี้นะครับ จนกว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะการันตีกำไร ตอนนี้นั่งยิ้มเลยครับ ฝั่งไหนก็ได้นะฮะ โอเค ฝั่ง sell จบไปแล้วหนึ่งไม้ ดูกันต่อ เหมือนว่า EA จะเปิด sell stop ต่อเลย เนื่องจากสัญญาณ แท่งก่อนเป็นสีแดงยังไม่เปลี่ยนนะครับ และราคาปัจจุบันก็อยู่ต่ำกว่า Parabolic SAR ใน Time Frame เล็ก ก็เปิด Sell Stop ต่อเลย แต่ราคาหลบได้ ซึ่งมันเป็นปลายเทรนแล้ว ตรงนี้ถ้าโดนมีโอกาสวิ่งไกล แต่ว่าพอมันเป็น pending order ปุ๊บ และสัญญาณกลับตัวฝั่ง buy มันมา order sell stop ถูกตัด เราไม่โดนหลอกตรงนี้นะครับโอเค มาเปิด sell stop อีกทีหนึ่ง confirm time frame ใหญ่ แท่งแดง ปัจจุบันราคาต่ำกว่า Parabolic SAR โอเค ออเดอร์นี้โดนไหม มีการเปิด order buy แก้ไม้ตรงนี้ เดี๋ยวเราดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ขั้นแรกระยะห่างก่อน กด Ctrl F นะ เผื่อเพื่อนๆไม่แน่ใจ Ctrl F เราจะสามารถวัดระยะได้นะครับ Ctrl F ระยะห่าง 3,500 จุดนะครับ จะเห็นได้ว่าเกิน 3,000 จุดที่เราตั้งไว้ และ เห็นอะไรไหมครับ แท่งสีแดงลง แท่งสีเขียวขึ้น แท่งสีเขียวขึ้น Engulfing 2 แท่งกลืนกิน 1 แท่ง ราคาปิดอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย มันคือรูปแบบนี้นะครับ 2 กลืน 1 ปิดเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ไว้ค่อยดูกันว่าจะแก้ได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ ไม้เซลโดนแล้ว ตัดแล้ว แล้วเปิด sell stop ซ้ำอีกรอบหนึ่ง เนื่องจากราคาอยู่ใต้ Parabolic SAR และ Heikin Ashi ยังเป็นสีแดงนะครับ ตัดและ 2 ไม้เลย ใช่ ตัดไป 2 ไม้เลย จะเห็นได้ว่าข้อดีของการที่เราเล่นแบบ two way ก็คือ ในขณะที่เราติดลบฝั่ง buy อยู่นั้น ฝั่งที่มันถูกทางก็เก็บกำไรไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปเสียเวลารอกราฟเปล่าๆนะครับ หลุดมั้ง หลุดไหม หลุดโอเค แล้วมี order buy stop ตรงนี้ โดนตัด เมื่อแท่งตัดไปเป็นสีฟ้า เห็นไหมครับ ก็จะเปิดแต่ buy stop แล้วนะครับ ตามสัญญาณของ Parabolic SAR นะ buy stop แล้วก็โดนตัดอีก นี่นะครับ เปิดเป็น sell stop แล้วก็โดนตัด sell stop อีก Time frame ใหญ่กำหนดทิศทาง Time frame เล็กจะเป็นตัวตัดสัญญาณ แล้วก็ตัววัดระยะนะครับ ดูซิจะได้ไหมรอบนี้ ได้แล้ว ได้ไม้ buy มาไม้หนึ่ง ตัดเลย ทำไมถึงหยุดการทำงาน ทราบไหมครับ นี่ไง Equity 110 เหรียญแล้ว ที่เราตั้งค่าไว้จำได้ไหมครับ เมื่อพอร์ตโตถึง 110 เหรียญ หยุดการทำงานทันที นี่ สรุปผลประกอบการนะครับ 1 2 3 4 กำไรไม้เดียวจบ 4 ไม้ ไม้ละ 2 เหรียญ แล้วก็มาติงเกล 1 ชุดจบ 10 เหรียญ แค่นี้นะครับ ดูที่บันทึกจะเห็นว่า Go Achieve 110 เหรียญ ตัด Expert Remove ก็คือ EA ได้ถอนตัวออกจากกราฟเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะ ทีนี้ เดี๋ยวจะทดสอบแบบไม่มาติงเกล ตัวนี้จะเป็นระบบเทรดล้วนๆนะครับ ใช้แค่ Parabolic SAR และ Heikin Ashi แบบเดียวกับ Martingale แต่ว่าถ้าหากว่าโดน Order Buy หรือ Order Sell แล้วมีการเปลี่ยนแปลงสัญญาณ Order จะตัดขาดทุนทันที จะไม่โดนลากและจะไม่แก้ไม้นะครับ แต่ว่าต้องเปลี่ยนการตั้งค่านิดนึง พอเราไม่ martingale เนี่ย ต้องปรับ time frame ใหญ่หน่อย เพราะว่า time frame ใหญ่กราฟจะไม่ค่อยผันผวนเท่า ตัว indicator จะแม่นขึ้นนะครับ พอเล่นบน time frame ที่ใหญ่ขึ้น การออกออเดอร์มันก็จะไม่ถี่เท่าเดิม แล้วก็เพิ่มล็อตนิดนึง แล้วก็เพิ่มกำไรหน่อยนึง ไม่งั้นนานแน่นอนนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ time frame วิ่ง 5 นาที ล็อต 0.02 ตัดกำไรฝั่ง buy ทีละ 4 เหรียญ ฝั่ง sell ทีละ 4 เหรียญ กำไรเอา 110 พอร์ต 110 แล้วหยุดการทำงานเหมือนเดิม โอเค 2 ทิศทาง Parabolic SAR ตามนี้ โอเคครับ มาดูกันดีกว่า ออเดอร์ sell stop มาแล้วนะครับ time frame ใหญ่ แท่งแดง Heikin Ashi confirm ลงนะครับ จะเปิดแต่ sell stop เท่านั้นตามสัญญาณ Parabolic SAR และระยะห่างของเทรนย่อย ลองดูกันว่าจะได้ออเดอร์ไหมตัด โอเค มีการเปิด buy stop แล้วนะครับ แท่งก่อนสีฟ้าบน time frame ใหญ่ แท่งปัจจุบันเป็นยังไง จะได้ออเดอร์นี้หรือเปล่านะครับ ไม่ได้แน่เลย ไม่ได้ โอเค อุ้ยใกล้มาก ใกล้มาก ใกล้มาก เห็นไหมครับ sell stop ใกล้กับ Parabolic SAR มากๆ ดูกันว่าจะโดนหรือเปล่านะครับโอ้โห หลบได้ด้วยนะครับ ไม่โดน โอเค เป็น sell stop โดนแล้วนะครับ เป็น sell หนึ่งไม้ ถ้าสมมุติว่านะครับ สมมุติว่าสัญญาณมันเปลี่ยน แล้วราคาเนี่ยพุ่งทะลุ Parabolic SAR ขึ้นไป ออเดอร์นี้ก็จะตัดขาดทุนนะครับ จะไม่โดนลาก จะไม่แก้ไม้เลย จบกำไร โอเค เปิด sell stop อีกไม้หนึ่ง ไม้นี้จะได้หรือเปล่า นิดเดียว นิดเดียว โอเค หลุดไม่ได้นะครับ ถ้าออเดอร์นี้เป็น EA ที่เปิดโดยไม่ใช้การ pending เห็นสัญญาณแล้วเข้าเลยเนี่ย ตอนนี้ขาดทุนแล้วนะครับ พอมันเป็นการวาง pending เนี่ย พอเจอความผันผวนปุ๊บ pending เราตัดเอง แล้วก็หลบสัญญาณหลอกจังหวะนี้ไปได้ ก็ไม่ได้ออเดอร์แต่เราก็ไม่เสียเงินเนาะ มันก็ดีกว่าฝืนเข้าจังหวะที่ไม่ชัวร์ แล้วก็โดนลากเปล่าๆโอเค มี buy stop วางแล้วนะครับ แท่งก่อนเป็นสีฟ้าเนาะ โอเค จะได้หรือเปล่าออเดอร์นี้ ไม่รู้สิ ไกลจัง โดนตัดแน่เลย เข้าไหม โดนตัด ชุบ โอเค ไม่ได้เข้า ฝั่ง sell โอเค แท่งก่อนเป็นสีแดง จะได้หรือเปล่าเอ่ย โดนไหม ฝั่ง sell ไม่โดน แล้วเป็น buy stop ต่อเลย แท่งก่อนเป็นสีฟ้านะครับ time frame ใหญ่เป็นสีฟ้าขาขึ้น ราคาเหนือ Parabolic SAR ดูกันว่ารอบนี้ได้หรือเปล่า ไม่ได้แน่เลยอะถ้าได้นี่สวยเลยนะ ทำไมรู้ไหมครับ ราคามันอยู่ที่ high เดิมพอดีอะมันมีโอกาสที่มันจะพุ่งนะ โอเค โดน จะวิ่งไหม ถ้าตัดลงมาเราแพ้นะ แต่เราไม่ล้างพอร์ต ไม่โดนลาก ก็ตัดขาดทุนไปแค่นั้นนะครับ ได้เปล่า นิดนึง นิดเดียว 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 โอเค ตัดกำไร เอ๊ะ เดี๋ยว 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 ตัดกำไรปุ๊บ เปิดต่อเลย แล้วเปิดใกล้มาก เห็นหรือยังครับว่า เมื่อเราใช้ระยะห่างที่เป็น dynamic ตามสภาพตลาดจริงเนี่ย พอกราฟมันเป็นเทรนด์สวยๆ วิ่งเรียบๆ แล้วไม่ผันผวน Parabolic SAR มันจะสวย แล้วมันจะอยู่ใกล้กราฟ ระยะห่างมันจะใกล้ เห็นไหมครับ เนี่ย แล้วมันจะโพะเดียวจบเลย Equity 110 เหรียญนะครับ ตามที่เราตั้งค่าไว้ Equity 110 ประวัติการเทรดเป็นยังไงบ้าง ชนะ 3 ไม้รวดนะครับ 4 เหรียญ 4 เหรียญ 2 เหรียญ ทำไมเป็น 2 เหรียญ ทำไมไม่เป็น 4 เหรียญ เพราะว่า Equity ครบ 110 เหรียญตามค่าที่ตั้งไว้แล้ว EA ก็จะ ปิดออเดอร์ทั้งหมดแล้วก็ถอนตัวเองแล้วก็พักผ่อนนะครับ โอเค มีอะไรอีกไหมน้อ ไม่น่ามีแล้วแหละ ผมพูดย้ำเรื่องทศนิยม 3 ตำแหน่ง แล้วใช้จุด แล้วใช้เลข0 3 ตัวไปแล้วเนาะ ทศนิยม 3 ตำแหน่งนะครับ ระยะห่างจุดเป็น 3,000 ถ้าทศนิยม 2 ตำแหน่ง ให้ตั้งระยะห่างเป็น 300 นะครับ พูดแล้วก็พูดอีกก็ได้เนาะ ถือว่าย้ำก็แล้วกัน เผื่อเพื่อนๆที่อาจจะเพิ่งเปิดเสียงตอนนี้ <laughs> โอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามครับ ขอบคุณกำลังใจของทุกท่านเลยที่สนใจท้าย10ที่รอท้าย10ที่ทักมาพูดคุยกันในช่องแชทเพจนะครับ มีความหมายกับผมมากจริงๆ ก็ไม่ได้ทำ EA ขายมาเกือบปีแล้วล่ะ <laughs> ขอบคุณที่ยังเชื่อใจกันครับ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ